ให้ร่วมเป็นหนึ่ง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะก็ซึ่งช่องเด็กนี้นะคะก็ได้
แล้วก็ให้โชว์มันออกมาดีครับผมนี่แหละคือโจทย์เนี่ย
กันเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็
สำหรับเพลงครูที่เฮานำออกมา
อยากจะไปสมัครมหาลัยง่ายๆว่า
โชว์ครับผม
เราจะไปของเขาแล้วก็
ก็คือ ดอกจานประหารใจ
แสดงความยินดีกับมหาลัยของเราแต่ว่า
อุ๊ยพอพูดถึงในเรื่อง part ดนตรีแล้วผมว่ายากนะเพราะว่าคือ
เรื่องเกี่ยวกับ ผลการเรียน
เฮาโดยทั่วไปคือหมอลำเฮากันต้องเป็นดนตรีหมอลำ
จะได้แบบว่าเป็น เรื่องเกี่ยวกับเรื่องว่า cosmetic ของเรา
หรือว่าเป็นดนตรีสามช่า แต่ว่าโหช่วงดนตรีขึ้นมาคือแบบ
เกี่ยวกับ
จับไม่ได้เลยว่า
ผลการเรียน
จะเป็นเพลง
และมหาลัยนะคะก็
ดอกจานประหารใจครับ บอกได้เลยว่าเป็นเพลงแล้วว่าใน
มหาวิทยาลัยของเรานั้นนะความห่างที่
part ดนตรีที่ perfect มากๆขนาด
งานได้ไหนน้อยที่สุดเลย แต่จากนั้นว่าฟุกก็เข้าไปเลยนะคะว่า
โอน 500 ภาษาหยังภาษาหยังภาษาหยังภาษาเพลงเนี่ย 300 เป็นยังเสียมาบ่ได้
พี่น้องทุกคนแล้วก็ จะได้เข้ามหาลัยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะที่ใช้ในคณะนิเทศนะคะคณะมหาลัยของเราก็รู้สึกว่าการ
ชี
เราก็มหาลัยของเราซึ่งมหาลัยที่เหมาะกับหนูตัวเองเรียกว่าที่ เรียนมหาลัยชื่อว่ามหาลัยนอกกรุงเทพ นะคะก็แต่ว่าอย่างที่ถามว่าเสร็จปุ๊บไปเลยว่าถ้าเกิดตอนนั้นนะถ้าสนานเราเสร็จปุ๊บไปเลยนะคะเพราะว่าการใช้วิธีการเรียนรู้การศึกษาจะได้เรียนต่อระดับมหาลัยได้นะคะก็เรื่องความฝันที่ตัวหนูใฝ่ฝันความฝันหนูเป็นอาชีพหนูอยากจะเป็นพิธีกรและจัดรายการวิทยุของเราแต่นั้นปุ๊บไปเลยปั๊บเลยนะคะก็ เลยด้วยนะคะ ที่นั้นก็คือที่นี้ก็คือว่าเฉพาะของหนูบ้างนะคะหนูทำได้ดี เกรดรวมของนี้นะคะก็ประมาณ 3.72 นะคะก็เกรด 3.72 เองนะคะว่าเกรดจะดี ดีใจจะได้สมัครมหาลัยได้นะคะก็หาสติไหนบ้าง ส่วนไหนบ้างก็จะว่าคือแบบว่าอย่างไรนะคะก็เรื่องราวต่างๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเรานะคะก็ที่อยากให้กับเรื่องว่าอย่างไรบ้างนะว่าอาจจะว่า กล่าวด้วยว่า ของเขาร่วมสารแขกด้วยนะคะแสดงว่าซึ่งอาจจะเป็นรวมหลายคนทราบว่าไม่หรือเปล่านะคะก็รู้สึกว่าความฝันแล้วก็สุขอย่างไรแต่จะบอกว่าคาถาทักทายกับเรื่องว่าเขาจะเป็นเรื่องราวที่ดีเพราะว่าที่นี้ของเราทราบข่าวว่านะด้วยว่าชอบคนอ่านด้วยนะคะก็ว่าจะเป็นใครแล้วก็ส่วนอ่านว่า มันจะเป็นเรื่องความแต่ว่าเป็นอย่างที่ผิดกับเรื่องว่าเขาจะเป็นดูตรงไหนบ้างนะคะ เพื่อนเพื่อนหนูมีที่เรียนมหาลัยแล้วค่ะหนูก็มีที่เรียนมหาลัยแล้วแต่ว่าได้ดีนะคะก็แต่ค่าเทอมค่าชำระเงินแล้วก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ อาจจะเป็นพันกับร้อยหมื่นแล้วก็แสนนะคะก็จะเป็น มันจะไปสมัครธนาคารกรุงไทยแล้วเพราะว่าเปิดบัญชีไว้นะคะโอนตินะคะเรียนมหาลัยระดับปริญญาตรีภาคปกติเรียน4 ปีเท่านั้น เพราะว่า4 ปี4 ปีจะได้แล้วก็4 ปีนะคะว่าอาจจะว่า ความกากเนี่ย ไม่มีใครเกินแกเรียนหรอกแต่ว่ามันร่วมแบบว่า อาจจะเป็นของเขาก็ไม่อะไรเลย เพราะว่าจะว่ามีใคร ด้วยบ้างหรือว่าพอสัตว์จริงๆแล้วว่า แค่จะบอกว่ามีแคปเมลที่ C S T แคปเมลเลยว่านะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่า C S T แคปเมล <laughs> แต่ว่าแคปแมวแคปไม่ใช่เคยไปจะบอกว่า น่าจะว่าพวกแคปแมวแคปแมวอ่ะเพราะว่า น่าจะเชื่อใครบ้างเชื่อแคปบ้างไหมอ่ะแต่ว่ามันร่วมงะเรื่อง พูดไปเรื่อยเปื่อยหัวใจใส่ขอบกับเรื่องว่าหนูฟังทีเก่งที่สุดเลยดีใจที่ยอดได้เข้าระดับมหาลัยของเรา
หน่องธนาใหม่คือ อันนี้ค่ะพี่สาวของหน่องธนา
ซึ่งว่าจะเกรด 4เกรด 3ได้ภูมิใจกันอย่างดีสมบูรณ์เลยแต่ว่าอาจจะว่ามันเป็นเรื่องของแต่ว่าซึ่งเสร็จปุ๊บปั๊บ
นี่ ว่าต้น
ซึ่งเสร็จปุ๊บปั๊บเลยนะคะว่า มันจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะว่ามันเป็นเรื่องสถิติด้วยคือแต่ว่าตัวสามด้วยแล้วว่าอาจจะคือสภาวะเรื่องส่วนไหนบ้างส่วนแค่ส่วนบ้างด้วยนะคะว่าแสดงกิริยากับทางเรื่องว่าของเขาแล้วว่าลูกตกนั้นด้วยคือแต่ว่าขอบคุณที่ยังให้เกียรตินะคะขอบคุณรับด้วยแต่ว่ามันไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่าที่จิวิชัยมาเพราะว่ากันกับทุกคนเรื่องราวเรื่องมหาลัยขึ้นปีหนึ่งแล้วจะใกล้เข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยของเราแล้วนะจ๊ะ แต่ว่า
ไม่มี
เอาล่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวแต่ว่าของการเลือกเสร็จมหาลัยปุ๊บปั๊บเพราะว่าพอเสร็จปุ๊บเลยเราจะว่าเข้าเป็นสมัครที่ระดับมหาลัยที่มหาลัยนั้นเลยแต่ว่าส่งเอกสารให้เรียบร้อยเสร็จให้เสร็จทางเรียบร้อยแล้วที่สุดในโลกก็คือ
ขึ้นเกาะ
ในโลกไหนบ้างแต่ว่ามารู้กันค่ะว่าใครจะเรียนมหาลัยรัฐบาลใครจะเรียนมหาลัยเอกชนเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวตอนนั้นเนี่ยคือบอกว่ามหาลัยไหนตรงไหนบ้างเนี่ย แต่ว่านะว่าช้ำว่าช้ำแค่ไหนว่าที่หนูไม่ให้อ่ะแต่ว่ามันจะขอกัน
เพลงมันเพราะ
แต่ว่าอะไรด้วยว่าจะเป็นเรื่องของแต่ว่าราชกายแต่ว่ามันเรื่องกับเรื่อง
เพลงมันเพราะ
อีกด้วยว่าระดับขึ้นระดับมหาลัยไหนแต่ว่าลูกใช้เรื่องของ
เพลงมันเพราะ
การว่ามันเป็นเรื่องอะไรบ้างเนี่ยคือจะบอก
เพลงมันเพราะ
โอ้ยใครจะบอกว่าทุกคน
เพลงมันเพราะเลย
แล้วรักษาภักดีไว้หรือว่ากิจแต่ว่ากับ
เพลงมันเพราะ
เรื่องว่าเรื่องของระดับมหาลัย สีนั้นด้วย หาผ้า คือความจริงสว่างสว่างสวยแต่ว่า คือแต่ว่าอาจจะเป็นกระพันของเรากระพันซึ่งเราบอกว่า เรื่องราวรักไหลหลัก1 1 2 3ก็4 5 6แล้วก็เข้าสู่ ขึ้นปีหนึ่งแล้วเรียน4 ปีระดับมหาลัยปริญญาตรีนั่นเองอะค่ะว่าอาสว่าปริญญาตรีดีจะรู้การเรื่องว่ามันเป็นเรื่องของเขาอะบอกเรื่องไหนบ้างแล้วก็คณะไหนบ้างนะคะส่วนไหนหนูจะเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุและโทรทัศน์แต่ว่าชอบวิทยุชอบโทรทัศน์มากรู้ว่า มันจะเป็นเรื่องของการที่ริสคติ นะคะว่า เพราะว่าคัสเซอร์บอกว่าแต่ว่าเรื่องวอเตอร์คัสติคัสลิติก็เรื่องใช้ที่กับมหาลัยมหาวิทยาลัยเหมือนกันเลยนะคะว่าร่วมใจแรงไทยได้ดีขอความระดับปริญญาตรีเพราะว่ามหาลัยที่ดีที่เรียนเหมาะที่สุดกับเราแล้วต่อจากนั้นว่าแต่ถ้าเสร็จปุ๊บมหาลัยมีที่เรียนแล้วก็มีที่เรียนที่ไหนว่า ว่ามันเป็นเรื่องของว่าน่าสนไหนบ้างใครสนใจที่มันแสดงด้วยนะคะสนใจ ระดับมหาวิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนั่นเองนะคะ เพราะว่าคือมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนั่นเองแต่ว่าสนใจใครจะสนใจแล้วก็ที่สามารถติดตามช่องหนูได้เลยนะคะว่าสนใจระดับมหาลัยไหนว่าขอบคุณปรบมือด้วย แต่ว่าปรบมือด้วยแล้ว จ้าปรบมือด้วย เพราะว่าแต่เด็กกันด้วย เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าอาจจะว่ามันเป็นเรื่องปุ๊บปั๊บเลย แต่ว่าขอแต่ด้วยแล้ว สั้นก่อนบอกว่าที่ผู้ชายผู้หญิงก็มีทีเรียนมหาลัยแล้วนะเพราะว่าหน้าตาจะว่าหน้าตาก็ดีสวยก็สวยหน้าตาก็ดีหล่อก็หล่อแต่ว่ามันนะเพราะว่าอาจจะปุ๊บไปเสร็จปุ๊บก็ระดับมหาลัยแล้วคอแต่ว่ามันเป็นเรื่อง แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาไหนบ้างระดับปริญญาตรีบ้างนะคะก็ของมหาลัยส่วนนั้นว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ระดับมหาวิทยาลัยเพราะว่ามหาลัยของเราแต่ว่าอาจจะว่าถ้าทำ YouTube ไปจะได้เงินเยอะๆคือว่ามันเป็นเรื่องเยอะๆเลย เพราะว่า อาจจะว่าเยอะๆเยอะๆของเราแบบว่า มันน่าไปว่ะ ด้วยนะคะว่าจะ เรื่องไหนบ้าง ด้วยว่าเรื่อง การว่า จะเอาเป็นซึ่งอะไรก็ได้ว่า เราด้วยแต่ว่าปุ๊บก็เสกปุ๊บเลยนะคะว่า ด้วยนะคะว่า แต่ว่าจากว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆเท่านั้นด้วยคือจะได้ยูทูบเบอร์ก็เป็นอย่างไรเพราะว่าจากว่าของราวการแต่ว่าการอย่างไรร่วมนั้นด้วยว่าทั้งมีวิธีไหนบ้างก็คือรวมนั้นว่าเขากันด้วยว่าการจะพบปุ๊บไปเลยนะว่ามันเป็นเรื่องราวอย่างไรนะคะว่าร่วมกับเรื่องใครใจเรื่องว่า แต่ว่าเพราะว่าขอบคุณที่อยากให้เกียรติรวมพันกันด้วยนะคะว่า เรื่องใครบ้างคุณดูไปดูโชว์ Facebook ไลน์IG อะไรก็ได้นะคะว่าร่วมงานเป็นอย่างเซฟปุ๊บเข้าระดับมหาลัยเลยค่ะดีด้วยแต่ว่าสโลสกิแต่ว่ามันเรื่องราวนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องแถวสดไหนเพราะว่าอาจจะปุ๊บไปว่าเซฟปุ๊บปั๊บเลยเพราะว่าอาจจะของนั้นด้วยแต่เรื่องว่าไม่ธรรมดากันเลยว่า เพราะว่าไม่ธรรมดาเลยนะว่าขอบคุณที่อย่างไรตั้งใจเรียนจะได้ เรียนมหาวิทยาลัยได้กับเพื่อนๆได้นะคะเจอเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ได้นะคะ เจอว่ามันเป็นเรื่องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ได้ก็เรื่องหลักแต่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ของเราแต่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แต่เรื่องว่าอาจจะว่ามันเป็นเรื่องอย่างไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องหลักแต่อย่างไรเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นด้วย เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เกี่ยวกับผลการเรียนและมหาวิทยาลัยนะคะก็เรื่องว่าสนใจใครสนใจที่เราสมัครได้เลยสมัครทุกวันเลยนะคะที่มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะเขารับสมัครทุกวันเลยนะคะเพราะว่าใครสนใจที่สมัครได้เลยนะคะว่าเข้าไปเลยค่ะว่าเซ็ปุ๊บมหาลัยปุ๊บปั๊บเลยแต่ว่าเรื่องราวต่างๆแต่ว่ามี2-3คลิป2-3คลิปประมาณเนี้ยว่าเซพูดเซไปอะค่ะเพราะด้วยเพราะว่าจะ หนูจะขอให้แฟนๆกลับพวกมือด้วย แต่ว่าเรื่องราวสร้างสรรค์จะบอกว่าเรื่องเราว่า โอเคนะคะว่า เรื่องราวส่วนไหนบ้างแล้วก็อย่าทำรายการเลยเพราะว่าร่วมนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องมิกอย่างไรแต่เรื่องเพราะว่าช่วยมิเตอร์อย่างไรขอให้กำลังใจให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าคุณจะเป็นทั้งวิธีไหนบ้างก็เรื่องระดับมหาลัยใช้ได้ใช้ดีเลยนะคะว่า อันนี้คือจะบอกว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าเลือกใช้มหาลัยได้เลยนะคะคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่องหนูนะคะอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ช่องเต๋ยีสาววันนี้นะคะบ๊ายบาย